คุณสิริญญาครับ
ค่ะ
หนึ่งเป็นคนที่ชอบให้ห้องหนึ่งเนี่ยหอมมากๆเลยครับและปกติหนึ่งก็ซื้อ diffuser เนี่ยใช้เป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าหนึ่งอยากทำเป็นของตัวเองอะครับคุณยาพอจะแนะนำสูตรได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะสูตรที่ทำเนี่ยง่ายมากๆที่คุณหนึ่งถืออยู่เนี่ยเราก็ทำใช้เองเหมือนกันค่ะ
อืมคุณยาช่วยลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าวิธีขั้นตอนการทำนี้ทำยังไง
ได้เลยค่ะอันดับแรกก็เราเลือกน้ำหอมก่อนอันนี้เราเลือกเป็น Viva La Juicy Rose นะคะเป็นน้ำหอมที่
ครับ
recommend มาสำหรับแอปพลิเคชัน Reed Diffuser โดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม
ก็จะให้กลิ่นที่ฟุ้งกระจายดีนะคะ
อือฮึ
ตัวนี้นี่จะเป็นแนว floral นะคะเป็น Rose Dominant ค่ะ ก็ใส่ไปนะคะน้ำหอมตามสูตรเลยก็คือ 35% ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ก็อาจจะแล้วแต่ลูกค้าปรับเปอร์เซ็นต์ได้ตามสะดวกนะคะแต่
35% ครับ
recommend มากสุดที่เราแนะนำเนี่ย 35% นี่ก็ถือว่า maximum แล้วเพราะว่าถึงจะใส่มากไปกว่านี้เนี่ยแอลกอฮอล์อาจจะไม่สามารถนำพาน้ำหอมให้ระเหยขึ้นไปได้ดีค่ะ
โอเค อ๋อครับ
ค่ะ บางเจ้าถ้าเกิดเขาต้องการจะลด cost เนี่ยก็อาจจะใส่อยู่ที่สัก 20-25% ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืมแต่ไม่เกิน35%นะครับ
ใช่ค่ะเราแนะนำว่าไม่ควรเกิน 35 ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใส่แอลกอฮอล์เข้าไปด้วยค่ะ ค่ะก็ 35% ประมาณนี้นะคะ
อ่า ครับ แล้วต่อไปนะครับใส่อะไรเอ่ย
ก็เป็นไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ค่ะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแอลกอฮอล์ที่ จุดเดือดต่ำค่ะระเหยได้ดีก็จะช่วยนำพาน้ำหอมเนี่ยให้ฟุ้งกระจายไปทั่วห้องได้ดีค่ะก็เลยใส่เป็นตัวนี้ลงไปด้วยค่ะ
ครับแล้วตัวนี้ใส่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวนี้จะใส่35%ค่ะ
35%
ใช่ค่ะ แล้วก็ ingredient ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น DEP 96 หรือเป็น Denature แอลกอฮอล์ค่ะ ตัวนี้เราจะใส่ไป 30% ค่ะ เท่านี้ก็จะครบสูตร 100% แล้วนะคะ แล้วเราก็กวนให้เข้ากัน
อืม
เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวทำละลายน้ำหอมที่ดีอยู่แล้วค่ะ ก็จะสามารถเข้ากันได้ง่าย เราจะเห็นว่าตอนนี้ใสเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วค่ะก็เสร็จแล้วเพียงเท่านี้เองค่ะ
อืม
แล้วเราก็ใส่ขวด Reed Diffuser ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เพื่อความสวยงามเราก็อาจจะใส่สักประมาณครึ่งขวดเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่เป็นไม้ Reed Diffuser ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ที่มีรูพรุน
อือฮึ
ก็จะช่วย ให้แอลกอฮอล์เนี่ยดึงน้ำหอมขึ้นมาให้ฟุ้งกระจายได้ค่ะ
ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นอันนี้หนึ่งขอเอาไปใช้ที่ห้องหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้เลยยินดีค่ะ
ครับและถ้าหากคุณผู้ชมนะครับสนใจก็สามารถติดตามได้นะครับตามรายละเอียดที่ขึ้นให้ไว้นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube Chemicoplus TV ในช่วง ChemicoTalk อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับวันนี้หนึ่งและคุณยาต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ